เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องโปรเจกต์ลับไวรัสล้างโลกโดยคุณได้เขียนปลาทองหัววุ้นตอนที่ 19 นะครับ ถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณผู้เขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 19 ปวดท้องคลอด
งั้นข้อนี้ผมขอนะ
ดีเจพูดพร้อมกับหยิบค้อนจิ๋วไป
ทำไมนายต้องเอาไปด้วยเล่า ฉันเองก็อยากได้เหมือนกันนะ
ทีโอเห็นเพื่อนได้ของก็เริ่มงอแงออกมาเพราะอยากได้บ้าง
แต่ฉันจะได้เอาไปไว้ปกป้องนายไง
ไม่พูดเปล่าดีเจยังยืดอกอีกต่างหาก
ใครบอก ฉันต่างหากที่ต้องปกป้องนาย
และเด็กๆก็เริ่มเถียงกันอีกแล้วพวกเราเลยปล่อยให้เด็กๆเถียงกันไป
ถ้างั้นถังดับเพลิงอันนี้หนูขอนะ
ว่าเห็นว่าไม่มีใครเอาเธอเลยขอเอาไว้เองตอนนี้ก็เหลือแค่อาวุธของแม็กซ์ซึ่งพวกเราก็ไม่ค่อยอยากให้เขาจับอาวุธเท่าไหร่เพราะยังไม่ไว้ใจเขา แต่ถ้าเขาไม่มีอาวุธแล้วพวกซอมบี้บุกมาคนอื่นก็จะอันตรายไปด้วยพวกเราสี่คนเลยช่วยกันงัดเหล็กจากราวจับออกและด้วยแรงของผู้ชายสี่คนเหล็กก็หลุดออกมาแต่มันเป็นเหล็กที่มีปลายกลม แม็กก็เลยเอาของมาทุบตรงปลายให้มันแหลมเพื่อที่จะได้ใช้แทงพวกซอมบี้ได้ ตอนนี้ทุกคนเลยได้อาวุธกันครบหมดแล้วมีเพียงนินิวกับทีโอเท่านั้นที่ไม่มีอาวุธ แต่ถึงจะมีเราก็คงไม่ให้คนท้องกับเด็กๆต้องมาช่วยสู้อยู่แล้ว ฉันรู้ว่าทุกคนยังไม่ไว้ใจแม็กซ์ ฉันเองก็ไม่ไว้ใจเหมือนกัน แต่เมื่อเราออกไปข้างนอกแล้วเรามีแต่ต้องไว้ใจกัน เพราะถ้าเรารอด เราก็จะรอดไปด้วยกัน ถ้าคนหนึ่งพลาด คนอื่นก็ต้องตายด้วย นายเข้าใจที่ฉันพูดไหม กิลพูดพร้อมกับหันไปมองแม็กซ์ซึ่งแม็กซ์ก็พยักหน้ารับ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันจะจับตาดูเขาเอง พอคูเปอร์พูดแบบนั้นทุกคนก็ได้แต่พยักหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนทุกคนจะเตรียมความพร้อมที่จะลุยกันต่อ งั้นไปกันเถอะ เมื่อผมพูดจบ กิวก็ปีนขึ้นไปด้านบน ก่อนจะส่งมือลงมาให้วาวาจับ เพื่อที่จะได้ช่วยดึงเธอขึ้นไป เมื่อวาวาขึ้นไปได้ก็เป็นตาของนินิวที่ค่อยๆปีนตามขึ้นมา เมื่อผู้หญิงขึ้นไปหมดแล้ว ผมก็อุ้มทีโอส่งตามขึ้นไป ตามด้วยดีเจ นายขึ้นไปก่อนเลย ก็ได้ แล้วแม็กซ์ก็ปีนตามขึ้นไป ตามด้วยผมและคูเปอร์ขึ้นมาเป็นคนสุดท้าย ทำไมวันนี้ท้องฟ้ามันดูครึ้มๆจัง หรือว่าฝนจะตก ฉันว่าวันนี้ฝนน่าจะตกนะ งั้นเราต้องรีบไปกันแล้ว ถ้าฝนตกขึ้นมาเราอาจจะไปต่อได้ลำบาก จะให้วิ่งฝ่าสายฝนไปมันก็ลำบากจริงๆนั่นแหละ งั้นเดี๋ยวฉันจุดประทัดล่อพวกซอมบี้ก่อนนะ ถึงตอนนี้ข้างล่างจะมีพวกซอมบี้อยู่น้อย เพราะมันกระจายไปที่อื่นก็จริง แต่เพื่อความปลอดภัยเราจะประมาทไม่ได้ ผมเลยเดินไปยังท้ายรถก่อนจะจุดประทัดและโยนออกไป เมื่อพวกซอมบี้ข้างล่างได้ยิน พวกมันก็พากันเดินไปยังเสียงประทัดนั่น พวกเรายืนรอกันอยู่ด้านบนเพื่อดูว่าซอมบี้ไปหมดหรือยัง ไปกันเถอะ เมื่อกิวเห็นว่าพวกซอมบี้เดินไปทางนั้นหมดแล้ว เขาก็กระโดดลงไปข้างล่าง ก่อนจะรอรับทุกคนที่ตามลงไป เมื่อทุกคนลงมาหมดแล้วเราก็ตั้งแถวเหมือนที่คูเปอร์บอก โดยมีผู้หญิงและเด็กอยู่ตรงกลาง และมีพวกเราที่เป็นผู้ชายล้อมรอบ ไปกันเถอะ เมื่อตั้งแถวเสร็จทุกคนก็รีบออกเดินทางกันทันที เมื่อพวกซอมบี้ที่อยู่รอบๆได้ยินเสียงเราพวกมันก็หันมาก่อนจะเริ่มตามพวกเรามา ซึ่งผมก็จุดประทัดและโยนไปอีกทางเพื่อล่อพวกมันไว้ ทุกคนต้องระวังตัวให้ดีๆนะ กิวตะโกนขึ้นเมื่อมีซอมบี้เดินมาทางด้านหน้า ซึ่งมันมาไม่กี่ตัว กิวกับผมเลยรีบวิ่งเข้าไปเคลียร์ด้วยการใช้กระทะกับคันเกียร์ฟาดใส่พวกซอมบี้จนพวกมันล้มลง ตามด้วยแม็กซ์ที่เอาเหล็กแหลมแทงทะลุหัว ก่อนที่ทุกคนจะวิ่งตามมา ไปกันต่อเถอะ เมื่อซอมบี้ที่เข้าใกล้เราโดนจัดการแล้ว เราก็เดินทางกันต่อพร้อมกับช่วยกันมองไปรอบๆอย่างระวังตัว เฮ้ย อยู่ๆก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งพุ่งทะลุกระจกออกมาเล่นงานแม็กซ์ในขณะที่แม็กซ์ก็พยายามเอาเหล็กดันซอมบี้ตัวนั้นเอาไว้ ซึ่งซอมบี้มันก็พยายามจะเข้ามากัดแม็กซ์ให้ได้ เมื่อเห็นแบบนั้นคูเปอร์ก็เข้าไปช่วยแม็กซ์ทันทีด้วยการเข้าไปข้างหลังซอมบี้ตัวนั้นก็จะจับหักคอจนซอมบี้ล้มลง น้อยแก คิดจะกัดฉันงั้นเหรอ แม็กซ์ที่เห็นแบบนั้นก็เอาเหล็กแทงหัวซอมบี้ตัวนั้นซ้ำอีกรอบ พอได้แล้ว อย่าเสียรูปขบวน รีบไปต่อเถอะ คูเปอร์พูดจบทั้งสองก็กลับมาประจำจุดของตัวเอง ก่อนเราจะเดินทางกันต่อ ซึ่งในระหว่างทางที่เราเดินกันมา เราก็พยายามหารถที่มันใช้ได้ไปด้วย ซึ่งที่เราเจอไม่รถล็อกก็ไม่มีกุญแจทำให้ขับรถไปไม่ได้ เราเลยต้องตั้งหน้าตั้งตาวิ่งกันต่อไป ก่อนผมจะรู้สึกถึงน้ำอะไรบางอย่างที่ตกลงมา ฝนเริ่มตกแล้ว ฝนมันเริ่มตกลงมาหยิมๆแล้ว ทุกคนระวังนะ เมื่อคูเปอร์พูดแบบนั้นทุกคนก็ยกอาวุธเตรียมสู้ เมื่อพวกซอมบี้มันดูแปลกไป พวกมันเริ่มตีล้อมพวกเราเข้ามา อย่าบอกนะว่า ผมเงยหน้าขึ้นไปข้างบนก็พบว่าตอนนี้เมฆฝนมันปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า ซึ่งมันบังแสงอาทิตย์ไปจนหมด ทุกคนรีบวิ่งเร็วสิ้นเสียงคูเปอร์ทุกคนก็พากันวิ่งหนีทันที แล้วก็เป็นอย่างที่คิด พอไม่มีแสงอาทิตย์พวกซอมบี้ก็พากันบ้าคลั่ง และวิ่งไล่พวกเรามา แม้ว่ามันจะไม่ได้วิ่งเร็วเท่าตอนกลางคืน แต่มันก็เร็วกว่าเดินทั่วไปมาก แถมมันยังมีกันเยอะมากด้วย ทุกคนได้ยินไหม ผมพยายามจะเงยหน้ามองหาตามเสียง เสียงของเฮลิคอปเตอร์นี่ กิวเองก็ได้ยินเสียงเหมือนกันสินะ แล้วเหมือนเสียงมันจะดังขึ้นเรื่อยๆด้วย นั่นไง มีเฮลิคอปเตอร์บินมาทางนี้แล้ว แม็กซ์หันหลังกลับไปมอง ซึ่งพวกเราก็พากันหันไปมองตาม ก็พบว่ามีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งกำลังบินมาทางพวกเรา และไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์เท่านั้น แต่เพราะเสียงเครื่องยนต์ที่ดังมาก มันเลยลากพวกซอมบี้ให้ตามกันมาเป็นโขยงเลย แย่แล้ว วิ่งทุกคนรีบวิ่งให้เร็วเลย แบบนี้พวกเราโดนรุมทึ้งก่อนที่พวกเขาจะช่วยพวกเราแน่ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย พวกเราเลยได้แต่วิ่งไปพร้อมกับโบกไม้โบกมือ เผื่อพวกที่อยู่ข้างบนจะเห็นพวกเรา และเหมือนพวกเขาจะเห็นเราแล้ว เราเห็นพวกคุณแล้ว เราจะรีบลงไปช่วยคุณ เยี่ยมเลย พวกเขาเห็นเราแล้ว พวกเรารอดแล้วเว้ย แม็กซ์ถึงกับตะโกนออกมาอย่างดีใจ ก่อนจะมองเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นที่บินเร็วขึ้นเพื่อมาหาเรา ก่อนที่พวกซอมบี้จะตามมาถึง พวกเราเลยได้แต่ยืนรอให้พวกเขามารับ จากที่เห็นเขาน่าจะมาถึงพวกเราก่อนที่ซอมบี้จะวิ่งมาถึงแน่ แต่เหมือนฝนที่ตอนแรกจะตกหยิมๆ ตอนนี้มันเริ่มตกแรงขึ้น และตกหนักขึ้นตามด้วยลมที่เริ่มพัดแรง พวกเขาบินมาตรงที่พวกเราอยู่ได้สำเร็จ แต่เหมือนเพราะลมและฝนที่ตกหนักทำให้การมองเห็นจากข้างบนเป็นไปได้ยาก และที่เราอยู่มันก็อยู่ระหว่างตึกสองตึก พวกเขาคงมาลำบากแน่ ทำไมพวกเขาไม่ลงจอดสักที พวกซอมบี้จะมาถึงแล้วนะ แม็กซ์ที่เห็นเฮลิคอปเตอร์ไม่ลงมาสักที เขาก็โวยวายออกมาอย่างร้อนใจ เพราะตอนนี้พวกซอมบี้ใกล้จะมาถึงพวกเราแล้ว ที่นี่มันแคบเกินไป พวกเขาลงจอดไม่ได้แน่ น่าจะเป็นอย่างที่คูเปอร์พูด ผมเห็นเฮลิคอปเตอร์พยายามจะขับลงมา แต่เพราะแรงลมทำให้เฮลิคอปเตอร์มันส่ายไปมา ก่อนที่พวกเขาจะบินขึ้น เดี๋ยวสิ ทำไมถึงบินขึ้นล่ะ พวกเราอยู่ตรงนี้นะ กิวมองด้วยความร้อนรนพร้อมกับตะโกนเรียก ฝนมันตกแรงเกินไป พวกเราไม่สามารถลงไปรับคุณได้ พวกเราขอโทษจริงๆ สิ้นเสียงเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นก็เชิดหัวขึ้นก่อนจะบินไปทันที เดี๋ยวก่อน อย่าไป ช่วยพวกเราก่อนสิวะ แม็กซ์ได้แต่ตะโกนออกไปอย่างโมโหท่ามกลางสายฝนที่ตกหนัก
พี่คีตะ
เด็กๆที่เห็นแบบนั้นก็พากันร้องไห้ก่อนจะเข้ามาจับมือผมคนละข้าง ไม่ทันแล้ว ทุกคนรีบวิ่งเร็ว ตอนนี้ซอมบี้มาประชิดตัวพวกเราแล้ว พวกเราเลยรีบวิ่งหนีกันทันที โดยมีซอมบี้ที่วิ่งตามเรามาติดๆ ไม่ไง แม็กซ์ที่ตอนนี้วิ่งนำหน้าสุด ก็พยายามจะเข้าไปเปิดประตูแถวนั้นเพื่อหาทางหนี แต่เหมือนประตูมันจะล็อกพวกเราเลยต้องวิ่งหนีกันต่อ พวกเราพากันวิ่งหนีไปตามซอยต่างๆ เพื่อลดจำนวนพวกซอมบี้ แต่เหมือนมันจะไม่ได้ลดลงเลย ข้างหน้าไปต่อไม่ได้อะกิวที่วิ่งตามแม็กซ์ไปรีบตะโกนบอกเมื่อข้างหน้าก็มีซอมบี้กลุ่มหนึ่งวิ่งมา ข้างหลังก็ถอยไม่ได้แล้ว ผมตะโกนออกไป เมื่อหันไปมองข้างหลังก็มีซอมบี้กลุ่มนั้นวิ่งเข้ามา ตอนนี้เราโดนประกบทั้งหน้าทั้งหลังแล้ว ข้างๆ มีประตูนะ นี่นิวชี้ให้ทุกคนดูว่ามันมีประตูอยู่ทางขวามือ พวกเราเลยต้องวิ่งไปข้างหน้าอีกหน่อย เพื่อที่จะเข้าไปที่ประตูนั้น ซอมบี้กลุ่มที่อยู่ข้างหน้ามาถึงตรงที่เราอยู่แล้ว พวกเราเลยต้องช่วยกันต้านพวกซอมบี้เอาไว้ โดยใช้เหล็กของแม็กซ์นั้นกั้นพวกมันเอาไว้ พร้อมกับช่วยกันดันพวกมันออกไป เร็วเข้า แรงพวกเราสี่คนแทบจะต้านพวกซอมบี้พวกนี้ไม่ไหวแล้ว แค่พยายามจะดันพวกมันไว้ โดยไม่โดนกัดก็แย่พอแล้ว ด้านหลังก็ใกล้จะมาถึงพวกเราแล้วด้วย ประตูมันล็อกเนี่ย นี่นิวพยายามจะเปิดประตู แต่ประตูมันดันมีโซ่ล็อกอยู่
พี่นิวใช้นี่
ดีเจส่งค้อนจีบของเขาให้นินิวใช้ทุบกุญแจนั้น เร็วหน่อยสิ แม็กซ์ตะโกนออกมา เมื่อเขาเกือบจะโดนซอมบี้ที่เขาดันไว้กัด ซึ่งผมเองก็ใช้กระทะกั้นไม่ให้พวกมันกัดเหมือนกัน
ฉันก็พยายามอยู่
นี่นิวได้แต่ทุบไปพร้อมกับสั่นไปจากความกลัวและความร้อนรน
ข้างหลังมันมาแล้ว
ผมหันไปมองวาวาอย่างตกใจ เมื่อมีซอมบี้ตัวหนึ่งวิ่งมา มาถึงมันก็โจมตีวาวาทันที วาวา นี่นิวได้แต่มองวาวาอย่างตกใจ ทุบต่อไปอย่าหยุด ผมตะโกนออกไปก่อนจะให้คูเปอร์จับกระทะเพื่อดันข้างหน้าไว้ ก่อนผมจะเข้าไปช่วยวาวา ผมจับซอมบี้ตัวนั้นออกก่อนจะเหวี่ยงมันออกไป แล้วดันวาวาไปรวมกลุ่มกับทุกคน เมื่อพวกมันบีบเข้ามาใกล้ ผมก็ใช้เท้าทั้งเตะทั้งยันพวกมันเอาไว้ ได้แล้ว นี่นิวทุบกุญแจจนมันหลุดออก ก่อนที่เธอจะรีบดึงโซ่ทิ้งแล้วรีบเปิดประตู ทุกคนรีบไปเร็ว เมื่อกิวพูดแบบนั้น แม็กซ์เป็นคนแรกที่วิ่งเข้าไป แต่เพราะความรีบร้อนทำให้เขาชนเข้ากับนินิวที่อยู่ข้างประตูจนเธอเซไปทางด้านหลัง และเพราะผมอยู่ต้านข้างหลังแค่คนเดียว เลยมีซอมบี้หลุดเข้าไปหาพวกนินิวได้ มันก็กระโดดเข้าไปโจมตีนินิวทันที ซึ่งเธอก็พยายามจะดันมันออกไป เด็กๆ เข้าไปก่อนเร็ว คูเปอร์กับกิลก็ต้านซอมบี้ด้านหน้าอยู่ ผมก็ต้านซอมบี้ด้านหลัง วาวาเลยรีบพาเด็กๆเข้าไปข้างในทันที เมื่อเห็นแบบนั้นผมก็ถีบพวกซอมบี้ข้างหน้าจนล้ม ก่อนจะรีบเข้าไปช่วยนินิว ผมจัดการจับซอมบี้ตัวนั้น ก่อนจะเตะตัดขามันจนล้มพร้อมกับเตะซ้ำที่หัว ก่อนจะรีบประคองพานินิวเข้าไปข้างใน เมื่อกิวกับคูเปอร์เห็น พวกเขาก็ถีบซอมบี้พวกนั้นก่อนจะตามเข้ามา พร้อมกับรีบปิดประตูทันที และพวกเราได้แต่ยืนหอบกันอยู่ข้างใน พร้อมกับเสียงครางและเสียงขูดเล็บของพวกซอมบี้ที่ดังอยู่ข้างนอก เรารีบไปกันต่อเถอะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนด้วย เพราะตอนนี้ที่นี่มันมืดไปหมด พวกเราเลยได้แต่เดินคลำทางไปเรื่อยๆ จนมาเจอเข้ากับประตูอีกอัน ซึ่งมันไม่ได้ล็อก เราเลยเปิดออกมา ซึ่งข้างนอกมันก็คือห้างแห่งหนึ่ง ซึ่งทางที่เราเข้าน่าจะเป็นประตูหลังห้าง ที่ไว้ให้พวกพนักงานเข้าออกแน่ๆ อยู่ๆนี่นิวที่ผมพยุงอยู่ก็งอตัวลงไปจนผมตกใจ นี่นิวเป็นอะไรไปอ่ะ ผมพยายามพยุงนี่นิวเอาไว้
ฉันปวดท้อง
ฮะ ปวดท้องเหรอ ปวดท้องจะคลอดน่ะเหรอ ตอนนี้เนี่ยนะ แต่ดูท่าเธอจะคลอดจริง เมื่อนินิวได้แต่นิ้วหน้าด้วยความเจ็บปวด คูเปอร์ นินิวเจ็บท้องจะคลอดแล้ว ผมตะโกนไปหาคูเปอร์ที่เดินอยู่ด้านหน้า นินิวจะคลอดเหรอ เมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นทุกคนก็รีบเข้ามาดูนินิวทันที ซึ่งท่าทางของนินิวดูไม่ดีเลย
พี่คีตะ พี่นินิวเขา
ดีเจเดินมาใกล้ผม พร้อมกับชี้นิ้วให้ผมดูที่แขนเธอ และสิ่งที่เห็นทำเอาผมถึงกับตกใจ ที่แขนของนินิวมีรอยกัดและมีเลือดออก ผมเลยรีบเอามือกุมแผลเธอเอาไว้ เพื่อไม่ให้คนอื่นเห็นโดยเฉพาะแม็กซ์ เรารีบไปหาที่ปลอดภัยให้นินิวคลอดเถอะ กิวพูดพร้อมกับเดินนำหน้าเพื่อไปหาที่ปลอดภัย มา เดี๋ยวฉันอุ้มนินิวเอง คูเปอร์เข้ามาหมายจะอุ้มนินิว แต่ถ้าผมเอามือออกคูเปอร์ก็จะต้องเห็นแผลที่โดนกัดแน่ เดี๋ยวฉันอุ้มนินิวเอง นายรีบไปช่วยหาที่ปลอดภัยกับของเตรียมทำคลอดเถอะ ที่นี่เป็นห้าง แน่นอนว่าประตูหน้ามันต้องเปิดเข้าออกตลอด มันต้องมีซอมบี้อยู่ข้างในแน่ แต่เพราะข้างนอกมีฝนตกอยู่ ซอมบี้เลยพากันเดินไปตามเสียงนั้น แต่เราก็ไม่รู้ว่ายังมีซอมบี้หลงเหลืออยู่อีกไหม นายอุ้มไม่ไหวหรอก เดี๋ยวฉันอุ้มเองดีกว่า คูเปอร์มองผมและพยายามจะเข้าไปอุ้มนินิวให้ได้ ไม่เป็นไรฉันอุ้มได้ แล้วผมก็อุ้มนินิวเดินตามกิวไปทันที คูเปอร์เลยเดินไปหาของสำหรับทำคลอดทันที คีตะ ผมก็มองไปที่นินิว ซึ่งเธอก็เงยมองผมด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ซึ่งมันก็ไม่น่าเป็นความเจ็บที่กำลังจะคลอดอย่างเดียว เพราะผมเห็นตรงที่แขนเธอเริ่มมีเส้นเลือดปูดนูนขึ้นมา ตรงแขนที่โดนกัดก็เริ่มคล้ำแล้ว แสดงว่าเธอเองก็คงกำลังจะกลายเป็นซอมบี้ในไม่ช้า เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 19 นะครับ โอ้โห ไอ้แม็ก เอาอีกแล้วนะ สาบานไปกับตัวกับใจได้แบบเอาเป็นว่าถ้าคนอื่นรู้เข้ารับรองโดนแน่นอนนะ เฮ้ย ยังไงก็รอตอนหน้าแล้วกันนะครับ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจผู้ได้เขียนปลาทองหัววุ้นด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ได้เขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแปว สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด